อ่ะสวัสดีสายที่ตลาดไทยอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดไทยตลาดไอ ผลไม้นานาชาติ อ่าพวกรถก็จะบอกว่าเป็นตลาดเปิดท้าย จอดกันตึมแล้วครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ฝั่งโน้นยังไม่มีรถเลยตู้ของเราอยู่ที่นี่ อยู่ช่องสิบหก เพิ่งมาเนี่ย เอาอะไรมา
ส้มครับ
อ๋อเหมือนกันเลยส้มเยอะแยะเลยทีนี้ อ๋อ สองวันละไม่รู้กี่วันเหมือนกัน โอ้เดี๋ยวอาบน้ำ โอ้ ก็ก็ดี อันนี้ก็ของเคฟเหมือนกันครับตู้วีระนันท์ส้มเหมือนกัน ช่วงนี้มีแต่ส้ม เดี๋ยวเราไปดูสิ ว่าขายได้เยอะยัง นี่ครับรถสิบล้อนี่ก็มาเอาไปต่างจังหวัด ไปกระจายขายที่ต่างจังหวัดนะ บรรยากาศ โอ้ดูของเราสิ เนี่ยเปิดท้ายขายกันอย่างนี้แหละครับเนี่ย โอ้เกือบครึ่งตู้แล้วครับ โอ้ถือว่าขายได้เยอะอยู่ บรรยากาศไม่คึกคืนเลย ปกตินี่เต็มเลย นี่ก็มาเอาอีกลำแล้วครับนี่ มาเอาอีกละ แต่โชคดีวันนี้อาจจะหมด
แล้วกับท่องเที่ยวอ่ะ
ล้อนี่ก็ไปต่างจังหวัด ไม่รู้ไปจังหวัดไหน บรรยากาศ ดูครับปกตินี่สองฝั่งนี่จะเต็มเลยนะครับ ปีนี้นี่แย่เลยครับนี่นี่ช่องแต่ละช่องเป็นเบอร์เป็นเบอร์นี่คือ เอ่อช่อง ถอยเข้ามาเปิดท้ายขายสินค้านะครับ ดูฝั่งนี้ไม่มีเลยรถ ไม่มีสักคันเลยฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็มีแบบหลงเหลงมีไม่เยอะ ไม่แน่ใจของเราหมดหรือเปล่าวันนี้ ปกตินี่วุ่นวะวุ่นวายนะครับเนี่ย พิษโควิดจริงๆ เป็นเพราะโควิดแท้ๆ ห้องน้ำที่ตลาด ก๋วยเตี๋ยวขายด้วย สถานการณ์เงียบเหงา เอามาอีกแล้ว ลงกันนั่นน่ะ เหรอ นี่ไปต่างจังหวัดครับนี่ ล้อคันนี้ไปต่างจังหวัด ดูสิตู้เพื่อนเราเป็นยังไง อ่ะของเราเปิดแป๊บเดียวปิดอีกอะ เยอะไหมครึ่งตู้ยัง
ยังเลยครับผม
ยังไม่ครึ่งตู้เลยอ่าโอเค พรุ่งนี้อีกวัน <laughs> เอ้าส้มมาเยอะจังเลยช่วงนี้ เนี่ยจะถอยเข้าช่องอย่างเงี้ย อาเซถอยเป็นป่ะครับ ถอยเป็นไหมไม่เป็นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน
ห่างครับซ้ายห่างเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ ระวังรถ ท้ายแล้วกันครับ
อ๋อ ติดนั่นน่ะติดอ่ะหน้ารถป้ายแดงนั่นน่ะ
เจอสักที
เออเจิมหน่อย ดูซ้ายให้แกด้วย
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ฮะนี่วันที่สองแล้ว
ก็
อ๋อนี่วันที่สองแล้ว
ที่มาวานอย่างนั้นน่ะ
ได้วันนี้ เพิ่งมาถึงนี่
มาถึงแต่ตีห้าแล้วเขาไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังอะไร
เขาไม่จ่ายตังค่าขนส่งพี่ชิดเลยให้ไปเสียบไฟรอ
รอ
จ่ายตังค์ถึงมาเนี่ย สองคัน
เหรอ
ไปเกี่ยวสองคน
ไปทำกับข้าวแม่
ไปไปจุ
อ่าพากินแน่ นะนะนะ ถอยยากถอยเย็นจังเลยนะ
เฮ้ยมันมีองุ่นเดี๋ยวมันล้ม
อะไร <laughs> ปั่นจักรยานไปหากินข้าวมาครับ ข้างในนี่ไม่มีข้าวขายมีแต่ก๋วยเตี๋ยว เงียบเหงาเงียบสงบ เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอย่างนี้ก็แย่สิ อ่ะ ไหนซอยจั่ว ไหนซอยจั่วไปไหน ซอยจั่วไปไหน
ฮะ
ซอยจั่วไปไหน
นี่แล้วแล้วหมดเลย
โอ้ โอ้อากาศร้อนมาก วันนี้จะหมดหรือเปล่า ไม่น่าหมดอ่ะวันนี้ อุปกรณ์ทำครัวเพียบ อ่ะ เสียหอกไปซื้อกับข้าวแล้ว โซนนี้เปิดท้าย โซนนี้นี่เป็นลูกค้าปลีกย่อยมาซื้อนะครับนี่โซนนี้ ข้างในก็จะมีผลไม้ต่างประเทศทุกชนิด นี่คือด้านหลังของของท้ายตู้ ตอนเช้ามีลูกค้ามารับสินค้าอยู่ตอนนี้เงียบ รีบเท่ๆ รอบนี้เอาหกล้อมาใส่เลย มีสิทธิ์หมดไว ส่วนตู้ของเราเงียบ ไม่มีลูกค้ามาซื้อแล้วครับ งานนอนใช่ละ ไม่มีรถมารับละ ยังไงก็พรุ่งนี้น่าจะหมดครับ บรรยากาศอันเงียบเหงา ในตลาดผลไม้นานาชาติ ที่ตลาดไทยนะครับ อ่ะโอเคครับงั้นดูบรรยากาศ ในตลาดเปิดท้ายที่ตลาดไทย แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวถ้าได้ไปขึ้นงานที่ไหนก็จะลงคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง อย่างนั้นคลิปนี้งั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ